สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายสิบตำรวจณัฐพลไพศาล สังกัด หมู่สาม หมวดหนึ่ง กองร้อยที่สาม กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง เลขที่ สามสิบห้า <coughs> หลักการร่วมคิดหรือร่วมทำในการพัฒนา ในการพัฒนาชุมชนสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือการมีส่วนร่วมของชาวบ้านที่มีส่วนส่วนในการร่วมคิดร่วมทำ เพราะชาวบ้านมีส่วนได้ส่วนเสียกับการพัฒนาชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ส่วนหลังจะเน้นคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน การมีส่วนร่วมกระบวนการที่ให้ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ตระหนักรู้รับรู้มีโอกาสเข้ามาแสดงบทบาททัศนคติและความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินพัฒนา ร่วมคิดร่วมตัดสินใจในการแก้ปัญหาชุมชนของตนเอง เป็นการเน้นการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์และความชำนาญ และมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและมีทัศนะของประชาชนในการแก้ไขปัญหาร่วมกับการใช้วิทยาการผู้ภูมิปัญญาที่เหมาะสมชัดเจนโปร่งใสต่อเนื่องและเป็นระบบ ตามทฤษฎีการมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหา สอง การส่วนร่วมในการเลือกวิธีการแก้ปัญหา สาม การมีส่วนร่วมในการดำเนินการแก้ปัญหา การมีส่วนร่วมการรับผลประโยชน์จากโครงการ การมีส่วนร่วมในการประเมินผล การร่วมคิดร่วมทำนี้คือการมีส่วนร่วมกับตำรวจที่ช่วยเหลือชุมชนนะครับ หลักการร่วมทุกข์ร่วมสุข คือประชาชนกับตำรวจ ผู้ที่ใช้ชีวิตร่วมกันไม่ทอดทิ้งกัน ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ผู้มีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นเวลานานปีมักใช้แก้มักใช้แก่คู่ผัวเมียเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุข คือการไปด้วยกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เจอปัญหาอะไรก็ต้องแก้ปัญหาด้วยกันครับ